ครับ สวัสดีครับ โอ้ อร่อยไหม อร่อยไหม อย่าบอกนะว่าถ้าไม่อร่อยผมไม่กินหรอก ห้ามพูดนะคำเนี้ย
เฮ้ย ไม่รู้ก่อนอ่ะ
เอารู้สิไม่ต้องถอดแว่นนะเนี่ยทุกวันเนี่ยอ่านทะลุแว่นเลยสายตานี่
พูดทุกประโยคเลยเมื่อกี้
ใช่ เอ้ย อ่ะดูกับข้าวครับ กับข้าว ไอชีวิตรถดำชีวิตแมคโคร กินง่ายๆ อยู่ง่าย นอนกลางดินกินกลางทราย นี่ ถ้าอยากนอนสบาย ก็ต้องรีสอร์ทไหนสักแห่ง
ทิ้งสวยรู้ได้ไง ก็ดูสภาพพื้นที่ว่ะ
ใช่ไหม เออตาย เถ้าแก่น่าสงสารจริงๆ ชีวิต <laughs> มีเงินล้านก็ต้องมากินอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ โอ้ยตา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 ย